สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนั่งรถไฟไปซื้อของในเมืองนะคะ ชมบรรยากาศข้างทางค่ะ อันนี้รถไฟนะคะทุกคน นั่งรถไฟเข้าเมืองค่ะ หาซื้อน้ำปลาร้าซื้อพริกซื้ออาหารนะคะ ซื้อผงนัว วันนี้บรรยากาศก็ดีนะคะ ฝนไม่ตก มีแดดออกด้วยค่ะ แต่ก็หนาวนะคะทุกคน บนในรถไฟไม่ค่อยมีคนนะคะ กลับกล้องไปไหนกลับกล้องนี่นะคะ ไม่ค่อยมีคนนะคะสวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีนะคะ เข้าเมืองค่ะ ก็มีตึกสูงนะคะ สามตึกนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นเอ่อ Sommerhus นะคะ คือเป็นสวนค่ะ เป็นสวน แต่ก็ต้องเช่านะคะ นั่งรถไฟไปในเมืองด้วยกันค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ชมสองข้างทางไปนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หิมะไม่ตกนะคะ เดนมาร์ก บอกว่าหิมะจะตกแต่ไม่ตก อากาศหนาวค่ะทุกคน อากาศหนาวมาก อันนี้รถ รถไฟสายเร็วนะคะ ก็เอ่อจอดห้าป้ายก็ถึงเมืองค่ะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะทุกคน รถไฟสวนนะคะ รถไฟสวน ข้างล่างก็เป็นทางด่วนนะคะทุกคน ไม่อยากออกจากบ้านค่ะ ตอนนี้ก็จะบ่ายสามโมงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปชมในเมืองกันเลยนะคะ ไปดูว่าจะมีของอะไรมั่ง รถไฟเร็วเขาจะไม่ไม่จอดทุกสถานีนะคะทุกคน จอดแต่สถานีใหญ่ๆนะคะ หรือว่า เดี๋ยวไปชมต่อในเมืองค่ะ ถึงในเมืองแล้วนะคะทุกคน นี่ก็ขึ้นลิฟต์ไปข้างบนนะคะ โอ้ยเป็น ไม่รู้กี่เดือนแล้วค่ะ ไม่ได้มาในเมืองเลย ตรงนี้ก็เป็นสถานีตำรวจนะคะ เราจะลงไป เพราะว่าต้องลงไปข้างล่างนะคะ เป็นร้าน ขายของ เดินออกประตูค่ะ นี่นะคะ ออกมาแล้วโล่งโจ้งเลย นะคะ ในเมือง ดูค่ะจักรยาน ที่จอดจักรยานนะคะทุกคน นะคะ ร้านค้า ร้านค้า กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะคะ
มั่นใจว่า
เราก็มาถึงร้านค้าแล้วนะคะทุกคน นี่เป็นร้านจีนเล็กๆนะคะ ของขายก็มีเหมือนกัน ดูเผือกค่ะ เผือก เผือกหัวเบ้อเร่อเอาไปทำนมดีไหมคะ มีทุกอย่างนะคะ มันหวานนึ่งอร่อย มะม่วงนะคะ มะม่วง
แข็งไหมพี่
ก็แข็งอยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า บางทีถ้ามันนิ่มมันเหนียวนะ น่าอร่อย
ต้องเอาไปแก้ขัด
ต้องเอาไปแก้ขัดใช่ไหม <laughs> ของขายมีเยอะแยะนะคะ มีถั่ว มีกระเจี๊ยบ แล้วก็ถั่วเขาเรียกถั่วอะไรอะ ถั่วแขกเหรอ แล้วก็ถั่วแบนนะคะ มีของขายเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็ที่งอกนะคะ มีทุกอย่าง มีทุกอย่างนะคะ นี่มะละกอ บักฮุ่งบักฮุ่ง อุ้ยผักกาดเอาไปดองดีไหม โลเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยผักกาดดองมีด้วย โลเท่าไหร่อ่ะ เอาผักกาดไปดองกินไหม เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ย อืมพริก พริกมันหนาวนะคะทุกคน ไม่สดเลยอ่ะ เราก็ต้องเอานะคะผักกาดขาวค่ะ มีทุกอย่าง ใบกะเพรา ผักบุ้ง ผักชี แล้วก็ อะไร ใส่ไอ้นี่นะคะ ไอ้อะไรอะ ที่เขาใส่แกงเขียวหวานอะ ใบโหระพา อะโวคาโด ลิ้นจี่ มะพร้าว มีครบนะคะ มาทางนี้ นี่ตะไคร้ มะเขือ ดูบวบค่ะ บวบลูกใหญ่มาก นี่มะระ มะระจีนนะคะ ต้มจืด มีดอกหอมด้วยนะคะทุกคน เอาไปผัดใส่หมูหรือว่าแกงส้มก็อร่อย มะระ หอมแดงนะคะ ก็ จะประมาณนี้ค่ะ ของขายเยอะแยะนะคะ โน่นก็อีกร้านหนึ่งนะคะ โน่นก็อีกร้านหนึ่ง เราก็เลือกซื้อร้านที่ว่ามันจะถูกหน่อย อ้าว พวกมึงมาตั้งเมื่อไหร่ ยังไม่ได้ซื้อเพิ่งมาถึง เอา ไหนไทก้า <laughs> เอาไปรับไม่เห็นออกมาเลย
อะไรไม่เห็นออกมา
ก็คิดว่าอยู่บ้านนอนกันนะนะ
ไม่
ฮัลโหล Hi Scat Hi Scat
ออกมาตั้งแต่เช้าเลยยังไม่ได้กลับบ้านเลย
Hi Scat Hi Scat มาเจอหลานมาเจอหลานในเมืองค่ะ
มาซื้ออะไร
<laughs> มาหาซื้อปลาร้ามาซื้อหาซื้อของนี่แหละ
ซื้อไหม ไปกลับด้วยกัน
ไหนโนต
โน้ตอยู่ไหนล่ะมันนอนอยู่ในบ้านน่ะ
เออก็ว่าแล้วมึงออกมาตั้งเมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่เช้าน่ะ
มึงไม่ ไม่ได้พาไปโรงเรียนเหรอ
เออ
เอาหาลาก ก็เอาพูดออกเลย <laughs> จบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ Thank you to everyone. Bye bye.